Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล
ถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนสนิทหรือว่าคนใกล้ชิดนะคะ ซึ่งเขาบอกกับเราว่าเขากำลังเป็นซึมเศร้านะคะ จริงๆแล้วเราควรจะตอบกลับไปยังไงดีคะ
เราอาจจะตอบเช่นแบบ เฮ้ย ตกใจเลย เออเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าแกเป็นโรคซึมเศร้า
อืม อือฮึ
แล้วตอนนี้แกเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ ประโยคอะไรบ้างคะที่จริงๆแล้วเราไม่ควรพูดเลยกับผู้ป่วยซึมเศร้า
เฮ้ย คิดบวกไว้ เนาะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อ๋อเฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ไปกินเหล้าเดี๋ยวก็หาย
<laughs>
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับหมอผิง แพทย์หญิงธิดาการ รุจิพัฒนกุล และ Single Being Podcast ค่ะ วันนี้นะคะ หมออยากจะมาชวนคุยถึงเรื่องราวที่หมอคิดว่ามันใกล้ตัวพวกเราทุกคนมากๆนะคะ หมอเชื่อว่ารอบตัวคุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนแหละที่เป็นซึมเศร้า หรือคนที่กำลังป่วยหนักนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นคนที่คุณรักคนรักของคุณหรืออะไรก็ตามเนี่ย เพราะว่าจริงๆเราก็พบว่าสถิติของโรคซึมเศร้านะคะ ก็พบว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีนะคะ แล้วก็เรื่องของความเจ็บป่วยมันก็ใกล้ตัวเรามากๆนะคะ บางทีวันดีคืนดีเราก็จะได้ยินข่าวเพื่อนคนนั้นคนนี้ หรือน้องที่ทำงานคนนั้นคนนี้ป่วยอะไรเงี้ยบ่อยๆ ซึ่งหลายครั้งเนี่ยหมอเชื่อว่าเราหวังดีแหละ เราหวังดีกับเพื่อน เราหวังดีกับเพื่อนร่วมงาน แต่บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่า เราควรจะให้กำลังใจอย่างไรที่มันจะถูกต้องที่สุด หรือเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะประโยคที่เราควรจะเลี่ยง ไม่ควรจะพูด มันคือประโยคว่าอะไรบ้าง เพราะจริงๆเราก็ไม่รู้จริงๆว่าประโยคนั้นมันจะส่งผลลบกับจิตใจของคนฟังได้นะคะหมออยากให้คุณฟังที่คิดว่าอยากที่จะเป็นคนที่ดูแลคนใกล้ตัวเพื่อนรอบข้างที่ป่วยด้วยซึมเศร้าหรือป่วยด้วยโรคทางกายร้ายแรงเนี่ยดูแลเขาได้ดีขึ้น ให้กำลังใจเขาด้วยประโยคที่ถูกต้องมากขึ้น มาฟังแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันในพอดแคสต์ EP นี้นะคะ วันนี้นะคะขอยินดีต้อนรับอาจารย์อิ่มแพทย์หญิงอัชราตราชู จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นจากโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์อิ่ม
สวัสดีค่ะ อาจารย์ผิง
ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Single Being อีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์ความรู้ให้กับเราแบบสม่ำเสมอเลยนะคะ
ขอบคุณพี่ผิงเช่นกันค่ะ
ค่ะ คือวันนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่พี่ว่ามันใกล้ตัวพวกเราหลายๆคนมากๆ รวมทั้งตัวพี่ด้วยนะคะ ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนสนิทหรือว่าคนใกล้ชิดนะคะ ซึ่งเขาบอกกับเราว่าเขากำลังเป็นซึมเศร้านะคะ จริงๆแล้วเราควรจะตอบกลับไปยังไงดีคะ
เวลาเขาบอกเขาเป็นโรคซึมเศร้านะคะ คือจริงๆเขาต้องกล้าหาญมากเลยเนาะที่แบบกล้าบอกเรานะคะ
อืม
อิมก็เลยอยากจะขอพูดเป็นแบบหลักการตามนี้นะคะ เวลาเราจะตอบเขาไปยังไงเนี่ย
อือฮึ
ก็ให้ตามนี้เลยเช่น 1เนี่ย ก็คือแสดงความเข้าใจความรู้สึกของเขาเนาะนะคะ
อืม
หรือว่าแบบ empathy เราอาจจะตอบเช่นแบบ
อืม
เฮ้ย ตกใจเลย
อืม
เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าแกเป็นโรคซึมเศร้า
อือฮึ
แล้วตอนนี้แกเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ
นะคะหรือว่ายกตัวอย่างเช่นแบบ
อื ม
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ยากสำหรับแกใช่ไหม
อืมอือฮึอือ
นะคะ เป็นต้น โดยที่แบบเราอาจจะใช้น้ำเสียงอะนะคะ แล้วก็
อืม
ท่าทาง non verbal ช่วยด้วย นะคะ
อื
ก็จะแสดงให้เห็นว่าเราเข้าใจเขามากขึ้น
ม
ข้อ 2 ก็คือ
อืม
บอกให้เขารู้ว่าการที่เขารู้สึกซึมเศร้าเนี่ย ไม่ใช่เรื่องผิดเนาะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาอ่อนแอ
อื ม
เช่นแบบเท่าที่เรารู้เนี่ยปัญหาที่แกเจอมามันก็หนักมากเลยนะ
อ
เลยทำให้แกเศร้าใช่ไหม
ืม อือฮึ
เป็นต้นแบบนี้นะคะ นะ ข้อ3 ก็คือถามว่าตอนเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะอือฮึ
นะ ข้อ4ก็คือเสนอความช่วยเหลือ เช่น
อืม
มีอะไรที่เราพอจะช่วยได้ไหม ถ้ามีอะไรที่
อืม
เราช่วยได้อะบอกเราได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจนะ
อือฮึ
เฮ้ยโทรมาได้เลย
อืม
หรือ LINE มาได้นะ ถ้าเกิดเราไม่ตอบเนี่ย
อืมๆ
อาจจะยุ่งอยู่ แล้วยังไงเราจะรีบตอบกลับไปนะ
อือฮึๆ
แบบนี้นะคะ ฟังดูเป็นไงบ้างคะ
ดีเลยค่ะฟังแล้วก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็
อ้อ
แถมอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะลองถามเขาอะค่ะว่า แล้วตอนนี้แบบรักษาอยู่หรือเปล่า เจอจิตแพทย์อยู่ไหม หรือว่ารักษาที่ไหนอยู่แบบนี้นะคะ
อะฮะๆ
นะคะ คือเขาบอกเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย คือจริงๆก็อาจจะรักษาอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ก็น่าจะไปพบจิตแพทย์แล้วอา
อ๋อ ใช่
ใช่
แต่ถ้าเผื่อเขายังไม่ได้ไปอะไรเงี้ย ก็เราจะได้แบบแนะนำนะคะว่าแบบ เฮ้ย ลองไปดูไหม เผื่อว่าจะมีวิธีช่วยให้ดีขึ้น
อือฮึ อื
นะคะ
มค่ะเออหลักๆก็จะประมาณนี้เนาะซึ่งคิดว่าคุณผู้ฟังหลายคนก็แบบว่าอาจจะคิดว่าเออๆจริงๆก็เคยเจอแล้วก็เคย approach หรือเคยพูดประมาณนี้แล้วเหมือนกันแต่ว่าก็เชื่อว่ามีบางคนที่อาจจะเคยมีประสบการณ์พูดอะไรบางอย่างออกไปแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เราพูดผิดไปหรือเปล่าหรือทำให้เขาแย่กว่าเดิมหรือเปล่าประโยคอะไรบ้างคะที่จริงๆแล้วเราไม่ควรพูดเลยกับผู้ป่วยซึมเศร้า
อ๋อ จริงๆก็จะมีหลายประโยคเลยนะคะ หลักๆเนี่ยเวลาเราจะไม่พูดอะไรเนี่ย ก็คือเราอะไม่ควรพูดสิ่งที่จะไปลด
อืม
ความสำคัญของ
อือฮึ
สิ่งที่เขาเผชิญอยู่
อืม
นะคะ ยกตัวอย่างเช่นแบบ เฮ้ย ทุกคนก็มีช่วงที่อารมณ์เศร้าบางทีแหละ อาจจะเป็นแค่ธรรมดาก็ได้นะ หรือว่า เอ้ย แกคงแค่เหนื่อยมั้ง
อา
อะไรอย่างงี้
อา
นะคะ
ทั้งๆที่เขาบอกว่าเขาเป็นซึมเศร้า ยังไปบอกเขาว่า "เฮ้ย แกแค่เหนื่อยไม่เป็นไรหรอก" อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ๆหรือว่าแบบ
เออ เออ ๆ
ประโยคที่พวกแนะนำการแก้ปัญหาง่ายๆแบบเหมือนปัญหาเขาไม่ค่อยสำคัญน่ะเช่นแบบเฮ้ยคิดบวกไว้ เนาะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อ๋อเฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ไปกินเหล้าเดี๋ยวก็หาย
<laughs> ค่ะเนาะหรือว่าแบบเฮ้ยมีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าสิอะไรอย่างงี้เนาะ
<chuckles> อา
โอ้มีอีกหลายอย่างเลยค่ะเช่นแบบอย่าคิดมากอย่าคิดมากนี่เราอาจจะเจอบ่อยนะคะ
เออ ๆ ๆๆอือฮึ ใช่ ๆ ๆ มันเหมือนเป็นประโยคแบบเร็วเลยนะ คือไม่รู้คิดอะไรไม่ออกแล้ว เพื่อนบอกเป็นซึมเศร้า "เฮ้ย แกอย่าคิดมากน่า" <chuckles>
ใช่ๆแล้วแบบอิ่มเคยเจอวัยรุ่นน่ะค่ะที่แบบคุณแม่อะไรเงี้ยพูดอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าคนที่พูดคือไม่เข้าใจเขาอะ
ใช่ไหม เออ ค่ะ อ๋อ อื
เนาะเออพูดเหมือนมันเป็นเรื่องง่ายหรือว่าแบบ
มๆๆ ค่ะ
คำเช่นสู้ๆนะแต่จริงๆสู้ๆนะนี่เราเจอบ่อยนะคะ
อืม
สู้ๆนะเข้มแข็งไว้เป็นคำที่พูดกันทั่วๆไปแต่ว่าอิมอะเคยเจอคนไข้วัยรุ่นเขาพูดว่า
ใช่ๆ อืม ค่ะ
เฮ้ยเวลาคนบอกเขาว่าสู้ๆนะเนี่ยมัน
อืม
เหมือนแบบพูดให้ผ่านๆไปอะ แต่ไม่ได้ช่วยอะไรอะเออืแค่เหมือนพูดแล้วจบอะแต่ไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลยแบบเนี้ยนะคะ
อ ม อืม ค่ะ
อืม
ๆ อื
แล้วก็ยังมีอีกเช่นแบบเฮ้ยอย่าท้อเธอทำได้
มๆ อืม
เออเลิกร้องไห้ได้แล้วเมื่อไหร่จะเลิกร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืม อื
เขาก็จะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยแบบไม่เข้าใจเขาเลยหรือว่ารำคาญเขาหรือเปล่าอะที่ร้องไห้อย่างเงี้ย
ม อือฮึ อ
จนืแบบเฮ้ยไม่กล้าเล่าเรื่องอะไรให้ใครฟังแล้วเราไปเป็นภาระคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า
ม ค่ะ อื
ปล่อยวางเถอะเคยเจอวัยรุ่นอีกเหมือนกันบอกแม่บอกให้ปล่อยวางอะหนูก็อยากปล่อยวางนะแต่ปล่อยวางไงหรอหนูทำไม่เป็น
ม อืม อืม อืม
เงี้ยนะคะ
อืม อืม
หรือว่าแบบเราเข้าใจเธอนะคำว่าเราเข้าใจเนี่ยก็จะค่อนข้างแบบ
อือฮึ
เสี่ยงเหมือนกันนะเวลาเราพูดอะเพราะว่า
ค่ะ อา
คนไข้เขาก็จะบอกว่าแบบ เฮ้ยเธอไม่ได้เป็นอย่างเราอะเธอจะเข้าใจเราได้ไงอะ
เธอจะเข้าใจได้ยังไง เออ
ใช่ นะคะหรือว่าคนอื่นเจอปัญหาหนักกว่านี้อีกคนอื่นลำบากกว่าเธออีกเขายังไม่เศร้าเลย
อืม อื้อฮือ อืม
เนาะ หรือว่าเคยเจอคนไข้ที่แบบอกหักแล้วก็เศร้ามานานมากเงี้ยนะคะจนแบบพ่อแม่บอกว่าเมื่อไหร่จะเลิกเศร้าสักที อะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกแย่มาก
อืม ยิ่งรู้สึกแย่กว่าเดิมอื
นะคะใช่
ม ๆ
หรือว่ายังไม่ดีขึ้นอีกเหรอ
อื
อืมอย่าคิดสั้นนะถ้าเราพูดกับคนที่คิดสั้นเขาก็จะรู้สึกว่า
ม อือฮึ อือ ๆ ๆค่ะ
เฮ้ยถ้าฉันทำได้ฉันก็ไม่ถึงจุดนี้หรอกไหม
อ๋อค่ะ
เงี้ยนะคะแล้วก็มีอีกอย่างนึงตอนนั้นอิมเห็นมีจิตแพทย์มาโพสต์นะคะก็คือมีคนเข้าไปคอมเมนต์โรคซึมเศร้าอ่ะเขาบอกว่าแบบ
ค่ะ
เหมือนอาจจะว่างนะอย่างคนที่แบบต้องหาเช้ากินค่ำต้องทำงานทุกวันไม่มีเวลาไปเศร้าหรอก
อื ม
ซึ่งจริงอันเนี้ยก็อาจจะเป็นตรรกะที่ผิดเนาะ
อืม จริงค่ะอืม
เพราะจริงใครก็เศร้าได้อ่ะไม่ว่าจะงานยุ่งหรืองานไม่ยุ่งก็ตาม
ถูกต้อง ถูกต้อง
ค่ะ
อืม
ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่พิง
เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะเคย พูดประโยคเหล่านี้ไปด้วยความหวังดี หรือไม่ทราบว่าจะพูดยังไงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วจริง ๆ ที่ถูกต้องเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้ความช่วยเหลือ อยากจะดูแลคนข้างตัวที่เป็นซึมเศร้าเนี่ย มันควรจะทำยังไงคะอาจารย์
ถ้าเราอยากจะช่วยเหลือนะคะ มันก็อาจจะมีทั้งด้านการกระทำนะคะ แล้วก็ด้านคำพูดนะคะ
อือฮึ
ก็คืออันดับแรกเลยก็คือเป็นผู้ฟังที่ดี
อืม
นะคะ เหมือนเราเป็นที่ปลอดภัยเนาะ
อืม
หรือว่าเป็น safe space สำหรับเขาอะ ให้เพื่อนเนี่ยสามารถพูดระบาย ให้เราฟังโดยที่เราไม่ตัดสินนะคะ
อือฮึ
ไม่พูดแทรก
อืม
หรือว่าพยายามเสนอการแก้ปัญหาโดยเรายังไม่ได้เข้าใจเขาทั้งหมด
อืม อือฮึ
บางทีถ้าเกิดว่าเราอะยังไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เฮ้ย พูดไปจะถูกหรือผิด จริง ๆ เราไม่ต้องพูดก็ได้นะคะ
อืม
การที่ฟังเงียบๆ
อืม
เนาะอาจจะใช้ภาษากาย
อือฮึ
เช่น จับมือ
อืม
กอด หรือว่าแสดงสีหน้าว่าเราแบบ เฮ้ยเห็นอกเห็นใจเขานะ
อือฮึ
อันเนี้ยก็ช่วยมากแล้วในระดับหนึ่ง
อืม อ
นะคะ
ืม อือฮึ
2 ก็คือเสนอความช่วยเหลือ เช่น แบบเราอยู่ตรงนี้นะ โทรหาเราได้เสมอนะ
อืม อืม
มีอะไรที่ให้ช่วยบอกเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ หรือว่าเราจะเสนอก็ได้ว่าเราช่วย
อือฮึ
เฮ้ย เราช่วยทำงานชิ้นนั้นไหม เฮ้ย เราช่วยทำธุระอันนี้แทนไหม
ค่ะ
เป็นต้นนะคะ
อืม
ไปถึงคำพูดอื่น
อือฮึ
ๆ เนาะที่อาจจะพูดได้ที่เป็นการให้กำลังใจเช่น
อืม อืม
เราอยู่ข้างเธอเสมอนะ
อือฮึ
เฮ้ย แกยังมีฉันนะ ถ้ามีอะไรระบายแกคิดถึงฉันนะ
อือฮึ
ฉันยินดีรับฟังเสมอ
อื ม
หรือว่า เฮ้ยเราเป็นห่วงนะ
อือฮึ
เราอยากช่วยนะ
อือฮึ
เราจะช่วยอะไรเธอได้บ้าง หรือว่าแบบ เฮ้ย
อือฮึ
ฉันรักแกนะ เป็นต้นนะคะ ก็คือคำพูดที่อาจจะใช้ได้
อืม ค่ะ
แล้วก็
อืม
นอกจากนี้นะคะ ก็พยายามติดต่อไปอย่างสม่ำเสมอ หรือว่าทักไป บ่อย ๆนะคะ
อา
คือบางทีแบบคนซึมเศร้านี่เขาอาจจะอยากแยกตัวนะคะ
ค่ะ
อยากเก็บตัว
อือฮึ
ไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากเข้าสังคม แต่การที่เราอาจจะแบบทักไปเป็นระยะอะ อาจจะทำให้เขารู้ว่า เฮ้ย เรายังห่วงเขาอยู่นะ
อื
เนาะ เรายังอยู่ตรงนี้นะ
ม
ที่เขาจะแบบ
อือ ฮึ ๆ
หันมาหาเราได้เสมอ นะคะ
อื ม
อันนี้ก็แบบจะช่วยเป็นกำลังใจได้อย่างดีเลย
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ
อืม
เราก็ต้องอดทนน่ะค่ะ เพราะว่าอาการของโรคซึมเศร้าบางทีต้องใช้เวลารักษาเป็นเวลานานนะคะ
อืม
อาการอาจจะขึ้นๆ
ค่ะ
ลง ๆ LINE ไปอาจจะไม่อ่านเนาะ
อือฮึ ๆ
โทรไปไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็อาจจะแบบ
ค่ะ
เอ๊ะ เพื่อนเป็นอะไร เราก็ต้องอดทนน่ะเนาะว่าแบบเขาอาจจะเป็นแบบนั้นได้
อา อือฮึ
แต่ว่าก็ต้องเคารพความเป็นส่วนตัวของเขาด้วยว่า เขาก็จะมีขอบเขต
อา
ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ที่เราอาจจะแบบล่วงล้ำเข้าไปไม่ได้ เราก็ต้องเคารพ
อืม
ความเป็นส่วนตัวแล้วก็การตัดสินใจในส่วนนั้นของเขาเนาะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อาจจะชวนไปทำกิจกรรมที่ทำให้เขาดูแลตัวเอง
อือฮึ อืม ค่ะ
แล้วก็ออกจากความทุกข์มากขึ้น
ค่ะ
เช่น ออกกำลังกายไหม ถ้าเขาสามารถเนาะ
อืม อือ ๆ ๆ ๆ ชวนไปเดินสวนลุม
อา นะคะ
เออ
ไปนวด ไปผ่อนคลายไปชอปปิง
ค่ะ อะฮะ ๆ
หรือทำบุญ ถ้าทำให้เขาสบายใจ
ค่ะ อา
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญฝากอย่างสุดท้ายก็คือเราต้องคอยระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะหมายถึงว่ากรณีเกิดว่าเขามีความเสี่ยงนะคะที่
อืม อือฮึ ค่ะ
จะทำอันตรายตัวเอง
อือฮึๆ
นะคะ ทำร้ายตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเราทราบเนี่ยเราอาจจะต้องแบบเสนอความช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเราอาจจะต้องแจ้งครอบครัวเขาอะเนาะให้รับรู้
อืม อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้ามันต้องแจ้งก็อยากจะให้ขออนุญาตเขาก่อนนะคะ
อืม
ว่าเฮ้ยเราจำเป็นต้องบอกจริงๆอะ
อืมๆ
ขอบอกนะ ยกเว้นแบบฉุกเฉินด่วนมากๆจริงๆอะ
อือฮึๆ
นะคะ อาจจะต้องบอก
อืมค่ะ
ไปเลยอะไรเงี้ย ถ้าจำเป็นมากๆจริงๆ
อือฮึ
ค่ะ
พ็อยนต์นี้สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มัน critical มากๆนะคะ
ค่ะ
ทีเนี้ยมันมีประเด็นว่าอย่างเช่นจริงๆเคยมีคนมาปรึกษาพี่แหละบอกว่าเอ๊ะคือมีน้องที่ทำงานพอบอกว่าเป็นซึมเศร้าเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขาต้องมีการ feedback งานกันเช่นปกติก็เป็นลักษณะของการ feedback ตรงๆนะว่าเอ๊ะงานนี้มันไม่ผ่านนะไม่ดีอะไรอย่างงี้ต้องกลับไปแก้ใหม่เอ๊ะจะสามารถ
ค่ะ
feedback งานได้เหมือนเดิมไหมหรือว่าควรจะต้องปรับให้มัน soft ลงยังไงบ้าง
ค่ะ การ feedback เนี่ยสามารถทำได้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องปรับให้แบบนุ่มนวลขึ้นนะคะ
อือฮึ
พี่ผิงก็เช่นแบบเวลา
อื ม
feedback เนี่ยให้ feedback ที่ตัวงานนะคะ
อืม
เนาะ
อืม
ไม่ใช่ตัวบุคคล
อืม
เพื่อหลีกเลี่ยง
โอเค อือฮึ
การกระทบกระเทือนจิตใจ เช่นแบบ
ค่ะอือฮึ
feedback ไปว่างานเนี่ยมีจุดบกพร่องตรงไหน จุดที่อยากให้แก้ไขตรงไหนนะคะ
อืม
แต่ว่าอย่าไป
อือฮึอือ
พูดทำนองเช่น เฮ้ย ทำไมคุณทำงานแย่ คุณบกพร่องในหน้าที่หรือเปล่า
อื ม
หรือว่า
อือฮึ
คุณมีความสามารถแค่นี้หรอ เป็นต้นเงี้ยค่ะ
อืมเข้าใจเลยค่ะ
นะก็จะทำให้ยิ่งเขายิ่งจิตใจแย่ไปใหญ่
เข้าใจ
แล้วก็เวลาเลือกที่จะ
อะฮะ
feedback นะคะ ก็คือเลือกสถานที่และเวลาที่เหมาะสมนะ เป็นที่ส่วนตัว
อา
บรรยากาศสบายสบาย ให้เขารู้สึกปลอดภัย ไม่รู้สึกถูกกดดัน
ค่ะ
นะคะ
อาค่ะ
แล้วเวลาวิจารณ์งานเนี่ยก็ให้แบบ feedback ในเชิงสร้างสรรค์
ค่ะ
พูดให้เฉพาะจุด มีวัตถุประสงค์ชัดเจนว่าเราแบบพูดถึงจุดไหน
อือ
แล้วก็ต้องการให้เขาพัฒนาหรือว่าแก้ไขตรงไหนด้วยภาษาที่เป็นกลาง
อือฮึ อืม อื
นะคะ ไม่ใช่ภาษาแบบลบ
ม
หรือว่าภาษาที่แบบตัดสินตำหนิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมๆ ค่ะ อา
นะ
<chuckles>
โดยที่เพิ่มเติมก็คือ อาจจะเพิ่มเรื่องการเสนอความช่วยเหลือ
ค่ะ
ให้เขาด้วย เช่นแบบแหล่งข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าเอ้ยอยากให้แบบบุคคลไหนแบบที่จะช่วย
อา ค่ะ
ในงานนั้นๆได้ไหมนะคะ
เสนอแนวทางแก้ไขโอเค <chuckles>
ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็จะต้อง
อืม ค่ะ
อดทนและเข้าใจเขาด้วยนะคะ
อะฮะๆ <chuckles>
เนาะ อาจจะต้องถามแบบคำถามเปิดด้วยให้เขามีโอกาสอธิบายด้วยนะเขาอาจจะมีมุมมองของเขาหรือว่าเหตุผลของเขาที่แบบ
อืม ค่ะๆอือฮึ
เราไม่เข้าใจก็ได้ นะคะ
อืมค่ะ
นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเคารพ
ได้ค่ะ
ความเป็นส่วนตัวหรือว่าความลับของเขา ก็คือเก็บความลับด้วยเนาะ
ค่ะ
ไม่เอาไปเล่าให้ใครฟัง
อือฮึ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าสามารถแบบ
อืม
ยืดหยุ่นนะคะ ในงานได้ เช่นแบบเราให้เขาทำงาน work from home ได้ไหม เนาะ หรือว่าแบบช่วยลดภาระงานได้ไหม
อือฮึ
ให้คนอื่นทำหน้าที่บางอย่างแทน
อืม
หรือว่า เฮ้ย เลื่อน deadline การส่งงานได้ไหม ก็จะแบบช่วยเขาได้อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
อือฮึ อืมค่ะแล้วทีเนี้ยจริงๆหมอว่าอีกกรณีหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือกรณีป่วยกายนะคะเช่น
ค่ะ
ถ้าเกิดเรามีเพื่อนสนิทเนี่ยเป็นมะเร็งขึ้นมาเนี่ย ควรจะให้กำลังใจยังไงแล้วก็จริงๆประโยคอะไรบ้างคะที่เราไม่ควรจะพูด
ค่ะ ก็การให้กำลังใจนะคะ ก็ถ้าโดยหลักการทั่วๆไปนะ อิมว่าก็แบบอาจจะมีส่วนที่คล้ายๆโรคซึมเศร้านะคะเนาะ เพราะว่าเป็นโรคเหมือนกัน ก็คือเราจะช่วยเหลือเขาก็โดยการอยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่ตรงนั้นเพื่อรับฟังเขาเสมอ รับฟังแบบพร้อมเข้าใจ ไม่ตัดสิน แล้วก็เสนอความช่วยเหลือ ว่าแบบ เฮ้ย ถ้ามีอะไรให้ช่วยเนี่ย บอกเราได้เลยนะ เคารพตัวตน แล้วก็การตัดสินใจของเขาด้วย
อืม
แบบ เช่นบางทีอย่างโรคร้ายหรือโรคมะเร็งเป็นต้นใช่ไหมคะพี่ผิง บางทีเราก็แบบอยากจะเสนอ วิธีช่วยเหลือเนาะ เช่น
อือฮึ
ทางเลือกหรือว่า หมอต่างๆที่เราว่าเก่งอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าสมมุติว่าเขาตัดสินใจ
อือฮึ
แล้วเนี่ย เราก็ต้องเคารพตรงจุดนั้นด้วย
อื
นะคะอย่างอื่นที่คล้ายกันก็แบบพยายามทักไปสม่ำเสมอ
ม ค่ะ อือฮึ
เนาะแล้วก็ไม่เอาข้อมูลของเขาไปเปิดเผยเนาะ ถ้าเขาไม่ได้อยากให้ใครรู้
อือฮึ
เคารพความเป็นส่วนตัวของเขาด้วย
ค่ะ
บางทีแบบเวลาเขารักษาอยู่เนาะ
อืม
บางทีในช่วงนั้นเขาอาจจะแบบไม่สวยเหมือนเดิม
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ โทรมหรือแบบไม่อยากให้ใครเห็นน่ะไม่อยากออกโซเชียลอะ
อือฮึ ไม่อยากเจอคนเยอะ อืม อืมๆ
ไม่อยากให้มาเยี่ยมที่บ้านนะ เราก็อาจจะต้องแบบทักเขาไปในทางอื่นแทนน่ะเนาะ
ค่ะ อา
นะคะ เราก็ต้องเคารพตรงนั้นด้วย แล้วก็
อืม
เวลาเราจะ ให้กำลังใจเขาเนาะ เช่นแบบให้ความหวังเงี้ย
อือฮึ
เราสามารถทำได้นะคะ เช่นแบบ
อืม
เฮ้ย ฉันหวังแบบอยากให้เธอดีขึ้นนะ
อืมอือฮึ
เนาะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรา ต้องพยายามให้ความหวังที่อยู่ในความเป็นจริงอะค่ะ ไม่แบบเช่นแบบ
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวจองตั๋วไปต่างประเทศได้เลยเนี่ย
อืมๆๆๆ
อะไรอย่างเงี้ย ที่
<chuckles>
มันจะเหมือนเราทำให้โรคเขาอะ ที่เขาซีเรียส เราเป็นเหมือนมองว่ามันไม่ได้ซีเรียสมันไม่จริงจัง
ค่ะ
แบบนี้นะคะคำพูดที่แบบเกินจริงอันนั้นน่ะก็ไม่เอา
ค่ะ อะฮะ อา
แล้วก็แบบอาจจะชวนเขาไปทำกิจกรรม
ค่ะ
ร่วมกันนะ เพื่อให้เขาแบบเบี่ยงเบนจากความทุกข์
อะฮะ
ทีนี้
อืม
ก็จะมีเพิ่มเติมอีกนิดนะคะ พี่ผิง คือประโยคที่เมื่อกี้พี่ผิงถามว่าอะไรไม่ควรพูดเนาะ
อืม
ก็จะมีหลายอันเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะ เช่น ฉันเข้าใจว่าเธอรู้สึกยังไง
อืม
นะ อันนี้คล้ายกับโรคซึมเศร้าที่บอกไปแล้วอะ
อืมเธอจะมาเข้าใจฉันได้ยังไง
จริงๆ ถ้าเราไม่เป็นแบบเขา เราไม่มีทางเข้าใจเขาเนาะ
อะฮะๆ
ใช่ไหมคะ หรือว่าแบบบอกว่าทุกอย่างอะมีเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้น
ค่ะ
หรือว่าคิดซะว่าเป็นเวรกรรมแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
มันจะเหมือนแบบ ไปลดความสำคัญน่ะของโรคเขาอะ
อืม อือฮึ ค่ะ
ลดความสำคัญของสิ่งที่เขาเผชิญอยู่อะเนาะ ถ้าเราพยายามหาเหตุผลอธิบายแบบนั้นนะคะ
ค่ะ อะฮะ อื
หรือว่าแบบคิดบวกเข้าไว้
ม
เขาก็อาจจะแบบอ้าว
<chuckles>
โลกฉันมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแค่ทำเหมือนคิดบวกมันก็ดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยหรือแบบเล่าเรื่องเล่าเคสเช่นแบบเฮ้ยเรารู้จักคนที่เป็นแบบเธอนะเขาเป็นทางลบอะค่ะเช่นเขาอาการแย่เขาอาการไม่ดีเขาอะไรอย่างเงี้ยทางลบนี่ห้ามเล่าเลยเนาะเพราะจะยิ่งทำให้แบบ
อืม อืม อือๆๆ
เขาเสียกำลังใจหรือว่าการเสนอแนะคำพูดที่ว่าเฮ้ยเธอควรไปทำอย่างนั้นอย่างงี้ รักษาแบบนั้นสิกินสมุนไพรนั้นสิ
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยให้หลีกเลี่ยงเพราะคำแนะนำไม่น่าช่วย ในสถานการณ์นี้นะคะแต่แบบถ้าเราเห็นว่ามีอะไรดีเราอาจจะค่อยๆเสนอก็ได้แต่อย่าทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนเราบังคับเขาอะว่าเธอต้องไปรักษาแบบนั้นตามที่ฉันเสนอเนาะ
อืม อือฮึ ค่ะ
แบบบางคนหวังดีอะจริงค่ะแต่หวังดีเหมือนเชิงบังคับอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้เขาลำบากใจมากขึ้น
ใช่
อืม
แล้วก็ยังมีอีกนิดหนึ่งก็เช่นแบบ เฮ้ยเนี่ยเราเป็นห่วงเธอมากเลยอะเราเป็นห่วงจนนอนไม่หลับเลยเรานั่งร้องไห้อันนี้อาจจะทำให้
อืม
เพื่อนที่ป่วยเขายิ่งรู้สึกผิดเนาะว่าเฮ้ยฉันเป็นภาระหรือเปล่าเธอต้องมานั่งร้องไห้นอนไม่หลับเพราะฉันอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ
อืออือฮึ
ไอ้ที่เจอบ่อยเลยก็เช่นแบบเดี๋ยวก็หายไม่ต้องกังวล เฮ้ยเดี๋ยวทุกอย่างต้องดีแน่เฮ้ยแกหายแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<chuckles> เออ เออๆๆ
นี่มันก็อาจจะออกนอกความเป็นจริงไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะหรือว่าเธอดูไม่เหมือนคนป่วยเลย
อืม อืม
อันนี้มันจะเหมือนดีหรือเปล่าแต่จริงๆมันจะทำให้เขารู้สึกว่าแบบเหมือนเราไม่เห็นความสำคัญในการป่วยของเขาอะไรแบบนี้นะคะไปืบอกว่าเขาไม่เหมือนป่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ ม อือฮึๆ
นะคะแล้วก็ประโยคสุดท้ายที่อยากฝากก็คือ
อืม
คำพูดที่เช่นเวลาบอกเขาว่าเนี่ยถ้าต้องการให้ช่วยอะไรก็บอกนะ
อือฮึ
นะคะคือมันจะแยกกันมันจะคนละแบบกับเวลาเราถามว่าถ้าเธอมีอะไรให้ช่วยอะเธอบอกเราได้เลยนะเรายินดีช่วยอันนี้ฟังแล้วมันจะดูแบบเป็นบวกใช่ไหมคะ
ค่ะ อือฮึใช่ค่ะ
แต่ถ้าแบบว่าแบบ เฮ้ยถ้าต้องการอะไรก็บอกมานะถ้าให้ช่วยอะไรก็บอกนะอันเนี้ยมันต่างจากอันนั้นนิดหนึ่งมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนเราผลักภาระอะ
อืม อืม อ
ว่าแบบ
ื
เฮ้ยเป็นหน้าที่ของแกนะที่ต้องการความช่วยเหลือต้องบอกฉันอะไรอย่างเงี้ย
ม อือๆๆ ต้องบอกมาอื
มันก็จะเหมือนเราไปผลักภาระให้เขาอย่างงี้นะคะ
ม อืม อืม
เราเป็นฝ่ายเสนอการช่วยเหลือเองจริงจะดีกว่า
ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะแล้วก็หลายๆตัวอย่างที่อาจารย์อิ่มเล่ามาเนี่ยก็เคยเห็นเลยนะแบบว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ
ไปเยี่ยมแบบคนที่เขาเพิ่งผ่าตัดป่วยมาแล้วก็ไปถ่ายรูปเขาลง social อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวผู้ป่วยเองอาจจะไม่ได้อยากก็ได้เนาะ
อืมค่ะ ค่ะ
<chuckles> อืมค่ะโอเค
ค่ะ อืม
แล้วทีเนี้ยพี่ว่าอีกกรณีหนึ่งเลยอะคือคนที่เป็น caregiver หรือคนที่ต้องดูแลคนที่ป่วยเนี่ยแหละไม่ว่าจะต้องดูแลคนที่ป่วยซึมเศร้าคนในครอบครัวคนรักหรือต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังป่วยหนักอะไรเงี้ยมันก็เป็นความเหนื่อยอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเหนื่อยไม่แพ้กันนะเราควรจะให้กำลังใจ
ค่ะ
caregiver ยังไงดีคะ
อันดับแรกเราก็ต้องรับฟังเนาะอยู่ตรงนั้นนะคะพร้อมที่จะรับฟัง
อือฮึ อืม
เข้าใจ นะ เห็นอกเห็นใจเขานะคะ
อือฮึ
แล้วก็ฟังโดยไม่ตัดสินเนาะ ไม่เสนอแนะอะว่า
อืม
อ้าว เธอควรจะดูแลอย่างงั้นอย่างงี้เนาะ เพราะแบบเขาก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วเนาะ แล้วก็สละเวลานะคะของเราอะเพื่อช่วยเหลือหรือแบ่งเบาภาระเขาถ้าเราทำได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เช่นเราช่วยเขาทำอะไรบางอย่าง เขาอาจจะแบบมีเวลาได้พักบ้าง
อะฮะ
นะคะ โดยเฉพาะถ้าแบบเขาเป็นเพื่อนสนิทของเรานะคะ แล้วก็อาจจะช่วยเสนอวิธีผ่อนคลายหรือชวนเขาทำกิจกรรมที่มีความสุขนะคะ ถ้าเขามีเวลานะคะ
อืม
เช่นทานอาหารอร่อยบ้างได้ไหม
อือฮึ
ดูหนัง
อือฮึ
ชอปปิง แต่ว่าถ้าเกิดเขาแบบ โอ้ยไม่มีเวลาเลยจริงๆ เราอาจจะแบบเสนอ ทางช่วยเหลืออย่างอื่น เช่นแบบ คนดูแลไหมเนาะ
อือฮึ
เราสามารถจ้างคนดูแลได้ หรือว่าแบบสถานนะคะ ฟื้นฟูที่เราสามารถแบบ
อืม
ฝากดูแลได้ เพราะว่าอิมก็เคยเห็นเคสคนไข้บางคน
อืม
เช่น สมมุติว่าคุณพ่อหรือคุณแม่เป็นโรคสมองเสื่อมนะคะพี่ผิงเนาะ
อืม
แล้วทีนี้คนที่ดูแลเนี่ยก็จะค่อนข้าง เหนื่อยมาก ทั้งทางกายแล้วก็ทางใจเนาะ แล้วทีนี้เวลาจิตใจเราเหนื่อยเนี่ย
อืม
เราก็ดูแลไม่ได้เต็มที่เนาะ ใช่ไหมคะ
อือฮึ
บางทีแบบบางครอบครัวน่ะค่ะ ก็เลือกที่จะแบบให้ผู้ป่วยเนาะ สมองเสื่อมเงี้ย ไปอยู่ที่แบบโรงพยาบาลหรือว่า
อือฮึ
สถานที่ที่รับดูแลแบบนี้นะคะ
อือฮึ
คราวนี้ก็จะทำให้แบบคุณภาพชีวิตของทุกคนน่ะดีขึ้น
อือฮึ
นะคะ โดยรวมโดยที่แบบใช้วิธีไปเยี่ยมบ่อยๆเอาอย่างเงี้ย
อืม
ก็อาจจะเป็นทางเลือกนะคะ ที่เราอาจจะแบบลองเสนอไหมอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อะฮะ
เราก็พยายามทักหรือติดต่อไปบ่อยๆ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับเรื่องซึมเศร้าหรือว่าเพื่อนที่แบบ
อือฮึอือฮึ อืม
ป่วยเป็นแบบโรคมะเร็งนี้นะคะเราก็ทักไปให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ อือฮึ อือฮึๆ
เรายังอยู่ข้างๆเขานะ มีอะไรบอกได้ค่ะ
ค่ะ อืมคือพี่ว่าฟังๆแล้วหลักการของทุกอันเนี่ยคือมันน่าจะเป็นลักษณะของการ รับฟังเขาใช่ไหมคะแล้วก็พยายามที่จะบอกเขาว่าเราอยู่ตรงนี้นะมีอะไรที่จะเราทำได้ก็บอกเราได้เลยใช่ไหมแต่อย่าพยายามที่จะไปพูดเหมือนกับว่าเฮ้ยปัญหานี้มันช่างเล็กเดี๋ยวมันก็จะหายไปหรือแค่คิดบวกก็จะหายไปหรือพูดอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในโลกของความเป็นจริงอย่างงั้นถูกต้องไหมคะ
ค่ะ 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 ใช่เลยค่ะพี่ผิงค่ะ
พี่เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้มุมมองได้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยรวมทั้งตัวพี่ด้วยซึ่งก็เป็นคนที่ บางครั้งก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะพูดอะไรหรือจะทำยังไงในสถานการณ์เหล่านี้นะคะแต่ว่า
อืม
ฟังน้องอิ๋มวันนี้พี่ว่าพี่เข้าใจมากขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้นในการที่เราจะไปให้กำลังใจนะคะคนที่เรารักไม่ว่าจะป่วยใจหรือป่วยกายเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะทำได้ละ <laughs> อย่างมั่นใจ
อื ค่ะ
ขอบคุณน้องอิ่มมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณแทนคุณผู้ฟังด้วยนะคะ สำหรับความรู้ดีๆนะคะ ที่อาจารย์อิ่มมาแชร์กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ อาจารย์อิ่มแพทย์หญิงอัชราตราชู จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของ EP นี้นะคะ หมอฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ใครที่คิดว่า EP นี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์กับคนรอบข้างนะคะ ฝากกดแชร์พอดแคสต์นี้ไปให้คนที่คุณรักได้ฟังไปด้วยกันนะคะ ให้รักดูแลชีวิตทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกวันศุกร์ช่วงเย็นๆนะคะ เรามีนัดกันที่นี่นะคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ คุณอยู่กับ Single Being นะคะ สามารถติดตามได้ในทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube SoundCloud Spotify Podbean Apple Podcast Google Podcast หรือว่า LINE@ Single Being นะคะ หรือจะแวะเข้ามาทักทายกับหมอนะคะ ก็แวะได้เลยนะคะที่ X นะคะ ไม่ใช่ Twitter นะ ที่ X นะคะ รวมถึง TikTok นะคะ ธิดาการนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต